ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ บ้านไหนที่เพิ่งติดแอร์นะครับ ต้องฟังต้องดูคลิปนี้เลยครับ และนี่ก็คือตู้คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับหรือว่าคอยล์ร้อนนั่นเองนะครับ ตู้นี้นะครับก็เพิ่งติดตั้งได้ไม่นานนะครับนี่นะครับตรงนี้นะคืออยากจะให้เพื่อนๆได้คอยดูแล้วก็คอยสังเกตเลยนะครับหลังจากที่ช่างกลับไปแล้วนะครับหรือว่าตอนที่ช่างกำลังติดตั้งอยู่เนี่ยลองดูดีๆนะครับว่าสายไฟต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย L สาย N นะครับหรือว่าสายที่เป็นตัว control เนี่ยเขาใส่ไว้ยังไงนะครับใส่ไว้เรียบร้อยหรือเปล่าแน่นหนาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับช่างที่เขาติดตั้งแอร์ให้ผมเนี่ยเขาใส่แบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมดึงนิดเดียวก็แทบจะหลุดแล้วนะครับ นี่รวมไปถึงสาย L เขาก็ติดตั้งแบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการแก้ไขสายไฟตรงนี้นะครับ ควรเอาเบรกเกอร์ของแอร์ลงซะก่อนนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เช็คไฟนะครับ วัดไฟดูว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับ ตัวเดียวไม่พอนี่ผมใช้ 2 ตัวไปเลยนะครับ นี่เช็คกันเข้าไป 2 ตัวนะครับ เอาให้ชัวร์ว่ามันไม่มีไฟจะได้ปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าเขาใส่สายไฟไว้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมดึงออกมาแปะไว้แค่นี้เองครับ <laughs> ซึ่งมันอันตรายมากที่จะหลุดนะครับ มันพร้อมที่จะหลุดเลยทีเดียว และวิธีการใส่สายไฟนะครับที่ถูกต้องแล้วก็แน่นหนานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำสายไฟเนี่ยเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาน็อตตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ไขเข้าไปที่ตัว terminal ของสายไฟนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะแน่นหนามากกว่า เนี่ยครับทุกตัวทุกเส้นเลยนะครับเนี่ยเขาใส่ไว้แค่นี้เองครับเห็นไหมเขาใส่แตะไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งแบบนี้อันตรายมากนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการหลุดได้นะครับ การย้ำสายไฟตรงจุดนี้นะครับถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสายไฟเนี่ยมันไม่แน่นนะครับ มันอาจจะเกิดอาการอาร์คขึ้นมาได้นะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยถูกไฟฟ้าช็อตก็เป็นได้นะครับ อุปกรณ์เสียหายอีกต่างหากครับ และตรงจุดนี้นะครับไขควงที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นไขควงที่เป็นไขควงสำหรับป้องกันไฟดูดด้วยนะครับ ก็คือจะมีพลาสติกเนี่ยหุ้มมาถึงส่วนปลายเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการไขสายไฟนะให้แน่นกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่เพิ่งติดตั้งแอร์นะครับหรือว่าระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับคอยหมั่นตรวจสอบดูนะครับว่าช่างที่เขามาติดตั้งให้เราเนี่ยเขาติดตั้งดีหรือเปล่า ไม่ได้ว่าช่างกันนะ แต่ว่าเราเป็นเจ้าของบ้านมีความรู้ติดตัวไว้ก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะครับ